มาเด้อ กินบักม่วงกัน แก้วขมิ้นเนี่ย ออกจะออกเหลืองๆ น่ะ แก้วขมิ้น กินไปเรื่อยๆ อะค่ะ คนไทยกินไม่เป็นมื้อเป็นคราวนะ เราจะกินทั้งวัน กินทุกครั้งที่เวลาท้องมันพอจะยัดอะไรลงไปได้ เราก็จะหาแนวมากินเป็นปกติ <laughs> หั่นแบบไหนดีพี่น้อง ลองแบบใหม่เนาะ ลองแบบใหม่ เออ เราก็จะหั่นออกมาแบบนี้ก่อน เออ ออกมาแบบนี้ก่อน มาแบบนี้ก่อน อุ้ย เม็ดเล็กเหมือนกันนะเนี่ย ปกติแก้วขมิ้นเม็ดใหญ่อยู่นะ ทีนี้เราก็จะหั่นแบบนี้เนาะ หั่นเหมือนที่เขาจะไปยำมะม่วงกะปิอะ ตอนน้าพอสมควร พอกินกรุบๆ อ่ะ กินอร่อยๆ อ่ะ เนาะ หั่นอีกรูปแบบหนึ่ง โอ้ มีตำหนิอะไรนี่ มีหนอนไหมนี่ มันพอได้อยู่ หนอนก็กิน เอาไปย่าง เนาะ ให้มันต้องไปแซ่บๆ พี่น้อง หั่นแบบนี้ไหม หวาน บ่เปรี้ยวแฮง บ่เปรี้ยวแฮง หวาน เมืองไทยใหญ่อุดม เกือบไปกินได้เลยเนี่ย พี่น้องชอบแนวจิ้มแบบไหน แล้วปาริดาไปทำแนวจิ้มก่อนเด้อ น้ำจิ้มกะปิดีบ่ พี่น้อง เบิ่ง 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 แจ่วกะปิใส่น้ำปลาร้าที่เรากำลังจะจิ้มกับบักม่วงเด้อ ดูปากนัชชานะคะ นี่คือส่วนผสมแจ่วจิ้มมะม่วง น้ำตาลปี๊บ กะปิ พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส หัวหอม แล้วก็มีน้ำปลาร้า กลิ่นออกปลากระดี่นัวๆ โอ้ย รู้สึกอิ่มอร่อยแล้วนี่ ยังไม่ทันได้กินเลยนี่ มาพี่น้อง กินเลย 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 บ่เปรี้ยวแฮงก็ดีเลยนะ เปรี้ยวโพดก็กินยากผู้เฒ่านะ โอ้ย อยากอยู่ หามันเปรี้ยวโพดก็ยำยาก สูตรน้ำจิ้มเมื่อกี้ก็ไปเติมน้ำตาลอีกเด้อ ว่ากะปิกับน้ำปลาร้ามันเค็มอ่ะ ไปเติมน้ำตาลอีก เติมรสชาติให้ถูกปากเราแหละ คนไทยเราก็กินอยู่แบบนี้แหละ ข้างพัดแม่หนึ่งมีขาย สารพัดผลไม้เลยน่ะ น้ำจิ้มหลายแบบ พวกผลไม้ดองก็มี เดี๋ยวกินต่อ เดี๋ยวกินต่อ ลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อ ใครอยู่ใกล้มาเด้อ สุขุมวิท 71 นี่ มากินนำกัน <laughs> มีอยู่เด้นั่น เห็นยังบ่นั่น มีอีกลูกหนึ่ง แต่ว่าพอหนึ่ง โดดเข้าเซเว่น 23 หรือ 27 บาทแหละของมื้อนี้ อย่างสดอย่างงาม มีขายทุกอย่างนะ ในเซเว่น <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ไปหากินเด้อ บักม่วงอัน แต่บักม่วงน้อยแท้ๆ ปาริดาก็ว่ามันเปรี้ยวโพด กินยาก แก้วขมิ้นน่ะพอได้อยู่ ลาไปก่อนเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.